วันนี้นะครับจะมาแจกสูตรนะครับ แบบทำกินทำขายได้เลยนะครับ นี่คือวุ้นมะพร้าวอ่อนนะครับ แช่เย็นช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผม ดูแล้วทำตามได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ พร้อมกับเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะครับ เข้าไปรับชมกันเลยนะครับ แจกสูตรทำกินทำขายได้เลยนะครับ เราเคยทำไปแล้ว แต่ว่าวันนี้นะครับ เราจะมาทำแบบรวบรัดขั้นตอนนะครับ นี่คือน้ำมะพร้าวนะครับ5 กิโลครับทุกคนเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมหวานนะครับ ผมก็เลยใช้น้ำตาลทรายแค่1 กิโลนะครับ ปรับลดปรับเพิ่มนะครับ ขึ้นอยู่ที่วัตถุดิบมะพร้าวแต่ละสวนแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะ แต่น้ำมะพร้าวของเราหอมหวานนะครับ เป็นมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความหอมนะครับของน้ำมะพร้าว ที่หอมอยู่แล้วด้วยใบเตยนะครับผม แล้วก็ ผงวุ้นนะครับผม ผงวุ้น น้ำมะพร้าว5 กิโลใช้ผงวุ้นประมาณ50 กรัมครับทุกคน ซองขนาดซอง50 กรัมนะครับ ตอนนี้เราสามารถเปิดแก๊สนะ ผมเปิดแก๊สแล้วนะครับผม ตั้งไฟได้เลย โอ้ยขอโทษ ล่วงลงไปได้ยังไงเนี่ย คือผมใช้มือขวาครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเบรกไว้แล้วกันเนาะ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ เกลือนะครับ1 ช้อนกินข้าวเรานะ1 ช้อนโต๊ะนะครับผม เราก็เริ่มกวนนะครับ นะ ใช้ไม้พายหรือทัพพีอะไรก็ได้นะครับผมไม่ต้องถ้าใครไม่มีไม้พายเหมือนผมเนาะก็ใช้ทัพพีก็ได้นะครับ เราจะคนๆไปแบบเนี้ยให้น้ำตาลกับเกลือละลายนะครับ เข้ากับน้ำมะพร้าวนะครับ กลิ่นหอมของใบเตยนะครับ เพิ่มความหอมจากมะพร้าวน้ำหอมของเรานะครับ หอมมากเลยนะครับ ถามว่าหยุดได้ไหมผมขอบอกเลยนะ หลายคนไม่รู้นะบางคนก็ซื่อมากเลยคนอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งน้ำเดือดมันเมื่อยนะทุกคนเราสามารถหยุดได้นะครับ ถ้าน้ำตาลกับเกลือละลายแล้วผงวุ้นละลายแล้วเนี่ยเราหยุดอย่างนี้ได้ อ่ะเนี่ยผมจะบอกแบบนี้ ง่ายไหมทุกคน ใบเตยเรามัดไว้มันแตกออกแล้วมันจะหอมมากเลย เนี่ย สักพักหนึ่งอ่ะเราก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่นะไปทำอย่างอื่นได้ ครับในช่วงเวลานี้เรามาขูดมะพร้าวครับเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับ เตรียม ทำ วุ้นมะพร้าวนะครับ เอาไปผสมกับตอนที่เดือดแล้วเนาะ คุณพี่เดี๋ยวเรามาขวดให้ คุณน้องหน่อย พอดีพี่สาวอยู่บ้านพอดีครับ นะครับ เราจะมาขูดกันครับทุกคน นะครับ ประมาณนี้นะในช่วงเวลารอ น้ำเดือดนะครับ สลับกับการกวนวุ้นไปนะ เนี่ย พอเริ่มนิ่งแบบนี้แล้วก็มากวนต่อ หอมมากเลย บอกหมดเลยนะครับ เพราะว่าที่บ้านเราทำขาย หลายคนก็ชอบกินวุ้นมะพร้าวอ่อนของเรามากเลยนะครับ ขอบคุณคณะครูนะครับ โรงเรียนบ้านท่าลิศด้วยนะครับ เขื่อนป่าสัก อันซินเขื่อนป่าสักนะครับ ผมไปขายของแถวนั้นนะครับ คุณครูก็ชอบกิน วุ้นมะพร้าวนะครับ วุ้นมะพร้าวอ่อนของผม ถามหาเรื่อยเลยนะครับ นานๆมะพร้าว จะออกนะ อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ เตรียมบรรจุภัณฑ์นะครับ ถ้ามะพร้าวอ่อนยังขูดไม่เสร็จเราก็ไปนั่งขูดต่ออะไรประมาณนี้ ไม่จำเป็นต้องมานั่งยืนกวนจนกระทั่งมันเดือดนะทุกคน ครับ ก็มาเตรียมนะครับ บรรจุภัณฑ์ ช่วงนี้เราก็นำเนื้อมะพร้าวใส่ลงมาในนี้ได้เลยนะทุกคน ที่ บรรจุภัณฑ์ที่เราจะใช้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ละคนแต่ละบ้านจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป อ้าวเดือดแบบนี้นะครับ เราก็นำไปกรอกใส่บรรจุภัณฑ์ได้เลยนะครับทุกคน ก่อนอื่นก็ปิดแก๊สก่อนเนาะ ครับ เราก็จะยกลงไปตักใส่บรรจุภัณฑ์กันนะครับ ครับ เราก็จะนำใส่บรรจุภัณฑ์กันครับทุกคน ใช้กระบวยตักใส่เลยนะครับ ใส่ให้ประมาณพอดีกับขอบฝาถ้วยนะครับ พอ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับทุกคน ทิ้งไว้สักพักหนึ่งพอวุ้นจับตัวแล้วเราก็จะ ปิดฝานะครับ แช่เย็นนะครับ ครับ ที่บ้านของเรานะครับก็จะใช้2สเปคนะครับ บรรจุภัณฑ์นะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ลูกค้าสามารถเอาไป ใส่ข้าวใส่แกงใส่น้ำพริกห่อข้าวไปกินได้นะครับ นำกลับมาใช้ได้ แล้วก็จะเป็นถ้วยแบบนี้เอาไปใส่น้ำพริกได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับ โชคดีเป็นของทุกคนนะ มีความสุขในการทำกินทำขายนะครับทุกคน สวัสดีครับ